สองสาม ดูนะครับ เขียนจากอ่อน เขียนจากอ่อนนะครับ มาดูดูอย่าคุยกัน อย่าเล่นกันนะครับ
ไม่เอา ทาง
เขียนกันน้ำหนักอ่อนไปก่อนนะครับ จากน้ำหนักอ่อน อมส้มอมเหลืองอมบรรยากาศออกไปนะครับ เริ่มจากนี้ก่อนนะครับ แสงเข้านี้ก่อนนะครับ แสงเข้านี้ก่อนเราตั้งใจดูนะครับ ลงลงแสงก่อน แสงเสร็จก็ มาเงานะครับ น้ำหนักจะต่างกันนะครับ มาเงานะครับ เงาแทรกกรีน
สิเอาให้ได้สิเอาให้ได้
อ่าเดี๋ยวคุยกันคุยกัน
อยากหัวหัว
เอ๊ะทำไมมันมีสีส้มเข้าไปอมคุม คุมสีบรรยากาศดึงสีของแจกันเข้าไปใส่ด้วยนะครับ ถ้ามีเขียวอย่างเดียวมันก็เป็นลักษณะมัน มันอยู่คนละส่วนกันนะครับ
เก็บไว้เลยเก็บไว้เลย
อันที่ยังไม่แห้งแต่งได้นะครับ ได้นะครับ ลงลงน้ำตาลอ่อนก่อนนะครับ น้ำตาลอ่อนก่อนนะครับ แสงเข้าขวามือนะครับ มันจะอมเขียวอมอะไรด้วยนะครับ อมบรรยากาศ ไม่ใช่น้ำตาลสดอย่างเดียวครับ อมบรรยากาศนะครับ แล้วก็มาน้ำตาลนะครับ น้ำตาลออกส้มๆแดงๆหน่อยเอาบังแล้วครับบังหุ่น มาดูวิธีเขียนแจกันนะครับ ค่อยพยุงลงมาอย่างนี้นะครับ พยุงลงมา ดูนะครับอย่าเล่นกันขวามือนะ ดูไม่เข้าใจนะครับทำงานไม่ได้เด้อ พยุงลงมานะครับ อันนี้แสงสะท้อนนะครับ แสงสะท้อน เน้นเงาเน้นนะครับ ค่อยเคลือบอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไป ลงแสงสะท้อนก่อนก็ได้นะครับ เชื่อมโยงกันลงมานะครับ ต่อไปน้ำตาลออกอมแดงๆส้มๆหน่อยนะครับ ส้มอมเขียวหน่อย ดูสีอย่าให้แห้งนะครับให้ต่อเนื่องกันนะครับ
ไม่ของอะไรนะ
มันจะโค้งลงมาลงมาอย่างนี้นะครับ
มีสองอันนี้คือ ไม่ได้นะมีสองอันนี้ ก็ตอบเป็นภูเขาแล้วกัน
รอยน้ำตาลออกแดงๆหน่อยนะครับ
อันนี้คือ มีหาเรื่องของเราแล้วโอเค อันนี้จริงก็แบบแต่ว่าจริงๆมีอะไร
มาน้ำตาลอ่อน
ที่ใหญ่ๆไปอ่ะ
น้ำตาลอ่อนอมให้เขียวหน่อยนะครับ ใช้เบอร์ใหญ่นะลูก ใช้เบอร์ใหญ่ อมให้เขียวหน่อยนะครับอมบรรยากาศ แต่ว่าโดยรวมมันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แต่น้ำตาลอมสีบรรยากาศอมเขียวอมแดงอมส้ม แต่ว่าในในความนี้จะมีปริมาตรของมันนะครับ ปริมาตรคือความมีมิติความกลมนะครับ ต้องเขียน ด้วยความรวดเร็วแล้วก็แม่นยำนะครับ ต้องมีแสงรีเฟกด้วยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวครูตัดต่ออีกทีนึง ครับบรรยากาศการเขียนสีน้ำหุ่นนิ่งครับ วันนี้เขียน หุ่นนิ่งเป็นแจกันดอกไม้ เป็นนักศึกษาปวช สองวิจิตรศิลป์ นะครับวันนี้มาเรียนครบ ทุกคนเต็มห้องเลย เรียนห้องแอร์อย่างดีครับ เรียนห้องแอร์ต้องเขียนออกมาดีๆนะครับ กำลังลงสีบางคนก็ลง กระถางก่อนบางคนก็ลงดอกไม้ก่อนนะครับ นี้นายชวลิตกำลังเขียน กระถาง ดินเผา นะครับ บรรยากาศการเรียน